สวัสดีค่ะพี่นางศิริพร อำไพพงษ์นะคะ สาธุ ให้กับทุกๆสายบุญที่เคยร่วมทำบุญกับวัดป่าสว่างธรรมบ้านดอนกลอยตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีวันนี้เป็นการที่ยกเศียรปู่ย่าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาขึ้นประดิษฐานบนข้างองค์พระปางห้ามยากองค์พุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าปางห้ามทุกข์ห้ามยากด้วยพี่น้องด้วยค่ะปางห้ามทุกข์นะคะขึ้นเศียรตรงนี้นะคะยกเอาปักลงก่อนแล้วค่อยมาฉาบปูนตรงกายปู่กายย่าตรงเศียรปู่เศียรย่าแล้ว ค่อยติดเกล็ดนะคะตอนนี้วันนี้ค่ะ วันอังคารเนาะวันนี้เนาะวันอังคารวันดีค่ะวันนี้ก็ดีหมดเลยอันนี้ใหญ่มากค่ะอันนี้เศียรใหญ่ มหึมาเลยค่ะ ดูให้พี่น้องได้ชมว่ามันเป็นแบบไหนลำบากแค่ไหนเราแค่เข้ามาในวัดหรือที่ต่างๆไปกราบไหว้เลยดูมันง่ายแต่ตอนวิธีการในการทำเนี่ยว่ามันยุ่งยากขนาดไหนต้องใช้ความอดทนขนาดไหนกว่าจะดัดเหล็กได้ก็ต้องไปซื้อเหล็กมาก่อนซื้อแล้วมาทำยังไงแล้วทำไงมีการพ่นฉีดกันปวกกันสนิมกันอะไรทั้งหมดเลยนะคะดูค่ะดูมาดูด้านนี้นะคะ อลังการมากค่ะ นับวันรอนะคะ รถเคจ้างมาแล้วค่ะ ด้านหน้าเลย อันนี้คือตัดออกทำใหม่นะคะ เด้อเด้อเด้อ ถ่ายไป ดูนะคะ ส่วนมากมาที่นี่จะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นรถอะไรมาก็ช่างเหมือนให้โชคเลย สวัสดีช่าง สวัสดีปีใหม่เด้อ ร่ำรวยแข็งแรงราบรื่นเด้อนะคะ กำลังยกขึ้นไปนะคะ ยกขึ้นไปเพื่อจะวางเสียบเอาไว้เสียบไว้แล้วก็จะได้ฉาบปูนนะคะ เศียรปู่ย่าสุดยอดมากเลยค่ะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยืนเป็นสง่าปางห้ามทุกข์นะคะ โอ้โห ดูสิคะแพนให้ดูได้เลย เดี๋ยวพี่นางจะเอาน้ำลงสระแล้วนะคะ จะน้ำลงสระน้ำแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์นะคะ ค่ะนี่อีกมุมหนึ่งของวัดป่าสว่างธรรม อ้าวดูดอกสัง คิดถึงหลวงตาแถวจังเลยอ่ะ หลวงตา มาเก็บเอาเด้อดอกสัง ต้นหมักสังเขาเอิ้นบักสังหมักสังค่ะ เขาเอิ้นต้นหมักสังค่ะ ปู่แถวชอบมากซุปก็แซ่บด้วยค่ะ ต้องบอกว่าแซ่บเลยค่ะ เดี๋ยวน่าจะ แม่น้องดาวหรือนั่นเก็บไปส่งเด้อหลวงตาเด้อ หรือซุปไปให้ฉันเลยค่ะ ดอกสวยนะคะแต่มันมีหนามที่แหลมคมนะ อันนี้
สวัสดีครับผม
ครับค่ะ
ครับขอถ่ายรูปนะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ เอาขึ้นสีท้ายผู้เดียว เห็นมั้ล่ะ
เห็นอยู่ครับเห็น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  ครับผม
ครับมาถ่ายด้วยกันสิ ให้น้องก็ถ่ายให้ก็ได้ที่ถ่ายให้กันหน่อย เชิญค่ะ ยืนเลยค่ะยืนเลยยืนเลยไม่ถือ อันรถจะบ่
ลูกจ้างครับผม รถเถ้าแก่เพิ่นผมมาขับให้เพิ่นครับผม
ดูนะครับ
ครับผม
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอเค
ครับผม
สาธุค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
อ๋อ
ดูก่อนนะ
ครับ
ดูกันว่าชัดหรือเปล่า
พอดีว่าคนละมือ
นี่คือ <laughs> มันหลายมือนะนี่คือ ช่างนะคะ ช่างที่มาช่วยกัน แล้วเอา รถเถ้าแก่บอกว่ารถเถ้าแก่ไม่ใช่รถผมดูดิ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเพราะว่า มันหลายอย่างเนาะ นู่นถ้าถ่ายลงไปจากตรงนู้นนะคนก็มาทำบุญเรื่อยๆจะสวยงามมาก ถ้าอยากร่วมบุญมีปักหมุดบัญชีไว้ให้นะคะอยู่ในเฟซพี่นางหรือ ทางช่อง YouTube ของพี่นางเองนะคะศิริพร อำไพพงษ์กดติดตามให้ด้วยนะคะกดติดตามเข้าไปดูได้เลยนะคะก็จะเห็นทุกสิ่งอย่างในแต่ละวันแต่ละวันที่พี่นาง อยู่บ้านหรือไปที่อื่นๆเพื่อก็จะเห็นนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามไปด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เสื้อสีเขียวนะครับ
ใส่เสื้อสีเขียวมาตรฐานนะสีเขียวเหนียวบุญเหนียวเงินนะคะ แม่นางใส่สีเขียวนะคะดูง่ายมากเห็นชัดเจนมากค่ะใส่ชุดไหมสีเขียวของ For Plus อ้าวแป๊บเดียวเห็นไหมติ น้องค่ะสวยเลยเห็นไหมคะ น่าจะให้เสร็จวันนี้วันเดียว ทั้งวันแหละทีเนี้ย ราบรื่นนะจ๊ะคะไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นค่ะ มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะอันนี้เอายกขึ้นก่อนนะคะยังไม่ได้ไหว้นะคะ ยังไม่ไหว้ตามหลักจะยกขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นนักก็ต้องได้จัดผลหมากรากไม้ขึ้นอันนี้เอาขึ้นก่อนเนาะค่อยมาจัดผลหมากรากไม้รอพระอาจารย์นำชัยโชติละโตนะคะถ้าพระอาจารย์ดูอยู่วันนี้นะคะมีอะไรโทรมาหา โยมพี่นางได้เด้อพระอาจารย์ถ้าทำอะไรไม่ถูกต้องนะคะก็ต้องขอโทษขอขมาอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเด้อลูกหลานยังต้องบอกว่ายังเป็นเด็กรุ่นหลังนะคะยังไม่รู้มากว่าถ้าพระอาจารย์ไม่อยู่พี่นางก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนดี เอาเท่าที่ทำได้ที่พระอาจารย์เคยทำแต่ก็ทำด้วยจิตทำด้วยใจนะคะถ้าพระอาจารย์นำชัยโชติละโตท่านดูอยู่ก็ โทรมาบอกได้นะเจ้าคะ โยมพี่อาจจะไม่รู้ว่าควรทำยังไงอีกนะคะแต่ตอนนี้ดูช่างเขาเอาเศียรปู่ขึ้นก่อน แต่น่าจะเสร็จวันนี้แหละค่ะเพราะโอ้กี่เศียรละติ7 เศียรนะคะ7 เศียร ทั้งเศียรเล็กเศียรใหญ่ด้วยค่ะ โอ้7 เศียรนะคะใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 1 3 4 5 6 7โอ้7 2 14ใช่ไหม
ใช่ครับ
7 2 14 นะคะ
สองข้าง
14 เศียรวันนี้นะคะ โอ้ ช่าง กี่เศียรเนี่ยทั้งหมด กี่เศียร ปู่กับย่าเนี่ยกี่เศียรขึ้นเนี่ยวันเนี้ย
เป็นเจ็ดเซียนบ่
7 เศียร7 เศียรทั้ง14 เศียรใช่ไหมทั้งหมด
เซียน
14 เศียรนะคะ7 2 14นะคะโอ้ขนาดขึ้นไปยังไม่ได้ทำอะไรยังดูมีบารมีแล้วยังสวยงามแล้วนะคะ
คุณวรพรครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีนะคะสายบุญสตามผู้วรพรนะ
น่าจะเกิดสวัสดีค่ะแม่
สาธุบุญนะคะโชคดีปีใหม่ทุกๆคนเด้อค่ะ วันนี้ใส่ชุดทำงาน ไปทำบุญบ้านน้องสาวมานะคะเมื่อเช้า ก็มานี่ เดี๋ยวจะได้ดูทุกๆวันนะคะ ดูวันนี้เป็นแบบนี้ดูอีกไม่กี่วันจะเป็นยังไงนะคะ รถเครนยกขึ้นไปเลยแต่อันใหญ่เนี่ยคงจะ โอ้ ต้องใช้รถเครนคันใหญ่เลยนะคะ
โอ้น้องน้ำตาลเองครับ <laughs> วราพรครับน้องน้ำตาล
คะ อ๋อน้ำตาลเหรอเป็นไงบ้างลูกสบายดีเนาะเดี๋ยวมีโอกาสมาร่วมบุญกันเด้อ มาร่วมบุญกันนะคะ ถ้ามีโอกาสอยู่แล้วเนาะมากันเรื่อยๆอยู่แล้วน้องน้ำตาล ขอบคุณของขวัญที่มอบให้ถูกใจมากค่ะมีรูปแม่นางกับน้องน้ำตาลด้วยเอาวางไว้ที่บ้านให้คนได้ดูเลยใครเขาก็จะเห็นนะคะ มีรูปนะคะแล้วก็มีอะไรอ่ะ แม่นางก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าในการทำแบบไหนเอาใส่ขวดลงไป เอารูปลงไปเนี่ยเก่งมากค่ะแต่แม่นางทำไม่เป็นหรอกค่ะ ทำไม่เป็นได้มีแต่คนอื่นทำให้ดูว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ขอบคุณมากค่ะก็ขอให้โชคดีปีใหม่ก็แล้วกันทุกๆสายบุญสายธรรมแล้วก็น้องน้ำตาลและพร้อมครอบครัวนะคะสุขภาพขอให้แข็งแรงค่ะเอามาดูเศียรใหญ่ เศียรใหญ่นะคะ อันนี้ใหญ่มาก อ๋อขึ้นข้างละ3ใช่ไหมอยู่ข้างหน้า3เลยใช่ไหม แล้วก็จะเป็นองค์ใหญ่ขึ้นโอ้โห นี่มาดูนี่ค่ะ เบิ้งประเทศไปแล้วก็จังมันง่ายนะคะ คือง่ายแท้บ่เด้ แต่ที่แน่ๆไม่ใช่เลย ดูการดัดเหล็กนะคะ การดัดเหล็ก เอาให้อยู่เลยค่ะ ดู โอ้นี่ยาวค่ะยาวมาก เป็นไงนะอ้วน ใครบอกว่าทำง่ายก็ลองมาทำดู ดูที่ ทำช่างทำเสร็จแล้วเนี่ย เหมือนดูเหมือนง่ายมากใช่ไหม นี่มาดูนี่ค่ะ วางไว้เป็นระบบเป็นระเบียบอันนี้เศียรใหญ่ของปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมาด้วยค่ะ มันจะใหญ่อลังการมาไม่มีที่ไหนนะคะ ที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นมาดูนาคคาบนาคนะคะ พระอาจารย์บอกว่าทำนาคคาบนาคนะคะว่ามันเป็นยังไงนาคคาบนาคพี่นางก็ไม่เคยเห็น
โอ้เสียเรียงกันยาว
เสียเรียงกันยาวเลยถ้าใครอยากร่วมบุญได้เลยคนละนิดละหน่อยตามกำลังศรัทธา ตอนที่โควิดก็ไม่ได้ทำเนาะ เพราะว่า กลัวติดโรคใครๆก็กลัวเหมือนกันกลัวทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เอ้าทำไมเยอะจัง
14ขึ้นไปแล้ว 14ครับ
16 17
ไม่ใช่อันนี้ตัวครับ
ฮาละไม้ถึงว่าเอาตัว
นี่ตัวใหญ่
เนี่ยตอนนี้อยู่เนี่ยอันนี้ตัวใหญ่ดูว่าตัวต้องโค้งมางั้น
ใช่
อันนี้ลำตัวท่าน
ใช่ครับ
ใครอยากร่วมติดเกล็ดปู่ย่าก็ปักหมุดไว้ให้แล้วถ้าไม่มีโอกาสได้มาก็ โอนทำบัญชีได้นะคะ
เข้าเพจวัดป่าก็ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวที่ทาง YouTube นะคะ พี่นางจะใส่เสื้อสีเขียวนะคะชุดใหม่สีเขียวนะคะ
ชุดเดียวกับเฟซเลย
ชุดเดียวกับเฟสเลยอันเดียวกันนะคะแม่นางไม่อยากใช้หลายหลายอันจะได้จำง่ายๆนะคะ
ใช่
อันนี้คือลำตัวของปู่ย่าขึ้นตรงนั้นโค้งตรงนั้นขึ้นนะเราจะได้ลอดท้องปู่ท้องย่าเดี๋ยวจะทำตรงนี้ให้สะอาดสะอ้าน นางจะเน้นความสะอาดมาก นี่พี่น้องก็มากันเรื่อยๆนะคะ ดูต้นมันปลาสวยงามค่ะ
คุณเกียรติณรงค์ถามว่าแม่หนาวไหมครับ
อ๋อนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยแม่นางเป็นคนชอบหน้าหนาว ถึงไปญี่ปุ่นบ่อยนะคะ
อืมอืมอืม
ไปญี่ปุ่น3 ครั้งละค่ะ3 ครั้งภายในปีเดียว รู้สึกว่ามันหนาวสะใจไปฮอกไกโดอะไรเงี้ย หนาวสะใจมากแต่พอเรามาใส่เสื้อกันหนาวเนี่ยญี่ปุ่นมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ธรรมดา นึกถึงตอนที่เราร้อนๆอยู่ที่เมืองไทยค่ะเราจะรู้ว่ามันไม่ได้หนาวเลยอะไรเงี้ยค่ะนี่พี่น้องดูนะคะ อย่ามาดูอีกไม่กี่วันก็จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่วันนี้ คงขึ้นเสร็จแล้วตรงนั้นเนาะน้าอ้วนใช่ไหม ขึ้นเสร็จอันนี้เสร็จ เศียรแล้วก็เอาลำตัวขึ้นใช่ไหม น้าอ้วนบอกว่าขึ้นเศียรข้างหน้าก่อนแล้วจะลำตัวพาดขึ้นไปดูว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราดูนี้ก็สวยแล้ว ปู่จะเป็นองค์แบบไหนก็ได้ท่านจะเปลี่ยนไปได้หมดเลยเอาสีไหน ชอบสีที่นี่ สีตระกูลของ พญานาคเนี่ย ถ้าว่าไม่มีจริงทำไมมีอยู่ทุกประเทศเลยถูกไหมติ
ใช่ครับแม่
มีทุกประเทศเลยเราได้กราบได้ไหว้มันอยู่ที่ความศรัทธาเราหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ มันอยู่ที่ความศรัทธา มันน่าจะ ดีอ่ะ มีสีเขียวสีเหลือง
เขาบอกว่า
ฮะ
คุณเกียรตินรงค์บอกแม่ยังสวยเหมือนเดิม
อ้าวอีกแล้ว สวยไปหมดเลย <laughs> แม่สวยไปหมดเลย นี่ นะ นี่3ใช่ไหมขึ้น3ใช่ไหม ด้านนั้นก็3ใช่ไหม1 2เป็น6ถูกไหม น่าจะ
ข้างละ
ไม่ใช่ข้างละ3
ข้างละสาม
ก็เป็น6
เป็นหก
ถูกไหมข้างนี้3ข้างนี้ 3แล้วเอาล่างปู่ตรงนั้นจะมาตรงนี้
ครับ
มันไกลหรือเปล่าวะติหรือไม่ไกล ไม่ไกลกันนี่เนาะมานี่มานี่
ไม่ใช่หรอก
มานี่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก ดูค่ะดู ต้องจับช่วยกันนะ เอาขึ้นเสียบลงตรงนั้นนะคะ ดูเหมือนทำง่ายแต่ไม่ได้ง่ายนะคะ ทำยากนะคะ ดูเหมือนเล็กๆแต่ไม่เล็กค่ะ นี่
คุณวันเพ็ญครับคิดถึงแม่นะครับ
เอาคิดถึงค่ะคุณวันเพ็ญค่ะคิดถึงนะคะ คิดถึงอย่าลืมเด้อมาที่วัดป่าสว่างธรรม แล้วก็โทรหาพี่นางด้วยมาหาแม่นางด้วยนะคะถ้าจะมาต้องโทรหาก่อนเพราะระยะนี้ ไปไปมาๆนะคะ ไปกรุงเทพบ้างไปสระแก้วบ้างมีอยู่3ที่ที่ไปกรุงเทพสระแก้วและดอนกลอยกรุงเทพสระแก้วและดอนกลอยเดี๋ยวจะขึ้นเหนือแล้วค่ะรอให้โควิดซาก่อน จะไปเยี่ยมพี่สาวที่ อยู่ลมสักที่พี่สาวบวชแม่รักบวชอยู่ที่นู่นนะคะ เดี๋ยวจะไปหาพี่สาวอยู่นะคะ ถ้าแม่ชีรักดูอยู่นะคะ เดี๋ยวไม่กี่วันนะคะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงจะแจ้งไปอีกทีนึงว่าจะไปวันไหนนะคะเพราะตอนนี้โควิดกำลังหนักอยู่ก็เลยยังไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยว ช่วงนี้ยกเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วยกอันใหญ่ๆแล้วจะไลฟ์สดให้ดูอีกนะคะสาธุอย่าลืมกดติดตามนะคะช่องทาง YouTube ด้วยค่ะแม่นางศิริพร อำไพพงษ์ปักหมุดไว้เรียบร้อยนะคะสาธุบุญค่ะแข็งแรงร่ำรวยค่ะ